สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้แสวงหาสติปัญญาในหุ้น เพื่อความกล้าที่จะ ลงทุนด้วย ความมั่นใจนะครับ ที่เกิดจากการที่ให้เวลาตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้ เพื่อที่จะสร้าง passive income นะครับ เงินเข้าสู่กระเป๋าเรา การที่จะมี passive income ได้นะครับ คุณ CK ก็บอกว่า จะต้องทำให้เกิด active income ก่อนนะครับ อย่างการลงทุนในความรู้นี่พวกเราก็ทำเชิงรุกอยู่แล้วนะครับ ถ้ามัวแต่งอมืองอเท้า ไม่เจริญงอกงามด้านสติปัญญา มันก็ หาโอกาสที่จะลงทุน แบบ มีความรู้ความเข้าใจ มีความได้เปรียบ ในการลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นการท้าทายสติปัญญา การลงทุนในหุ้นนี่ถือว่า ฟรีจริงๆนะครับ อิสระเสรีแบบเกิน 100% นะครับ เราจะลงทุนแบบขาดทุนก็ได้ เราจะลงทุนแบบกำไรก็ได้นะครับ ตามใจหรือว่าเราจะมีระเบียบวินัย เราจะทำตามแผน หรือว่าเราจะอยู่ในความถนัดชำนาญของเรา หุ้นมีหลากหลายประเภท เราจะเลือกลงทุน หุ้นประเภทที่เราถนัดชำนาญ หรือว่าออกนอกถนัดความชำนาญของเรา เอาไปทีละอย่างนะครับ เอาไปทีละประเภท เราค่อยๆขยายไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงทุนในหุ้นได้ทุกสภาวะตลาด แล้วก็ ทุกหุ้นทุกประเภทก็ได้นะครับ หรือถ้าอันไหนเราไม่เข้าใจจริงๆ เราก็ไม่ต้องไปลงทุนนะครับ วันนี้ก็ นะครับช่องปั้นพอร์ตหุ้นนี้ก็จะได้นำเสนอหุ้น Minor นะครับ International นะครับ หรือหุ้น MINT นะครับ ที่พวกเรารู้จัก นะครับ อยู่มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ เขาเข้าตลาดมาเมื่อปี 2531 นะครับเพื่อนๆ 2531 เนี่ยเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ปัจจุบัน 67 นี่ก็ 36 ปีแล้วนะครับ ตอนนั้นราคาพาที่ 100 นะครับ IPO ที่ 285 บาท ปัจจุบันแตกพา ลงมาเหลือ 1 บาทนะครับ เหลือ 1 บาท ก็ เหลือ 1 บาทเนี้ยราคานะครับ วันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 29 บาทนะครับ ลงมาปิดที่ 28.75 นะครับ ถ้าเราตีว่า 29 บาทนะครับ ถ้าเราเอากลับคืนไปที่ราคาพา 100 เนี่ย เพื่อนๆก็แค่เอาเลข 0 2 ตัวไปใส่ต่อท้าย หมายความว่าคนที่ต้นทุนเมื่อ 36 ปีที่แล้วนะครับ 285 ราคา IPO นะครับ ไม่ใช่ราคาพานะครับ เขาจะได้กำไรประมาณ 10 เด้งนะครับก็คือพูดง่ายๆคือว่าถ้าไม่ขายเลยนะครับ ก็ 10 เด้งนี่คือ Capital Gain นะครับแล้วก็จะบวกเรื่องของ DPS ปันผลต่อหุ้นนะครับ DIY นะครับอัตราส่วนเงินปันผลอีกนะครับ ปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นี่นะครับก็คือบางปีก็มีจ่ายปันผลบางปีก็ไม่มีจ่ายปันผลนะครับขึ้นอยู่กับผู้บริหารและก็ผลประกอบการนะครับ คราวนี้ก็ถ้าเราดูในเรื่องของ ลักษณะของการประกอบธุรกิจเนี่ยเขา ดำเนินธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะครับธุรกิจโรงแรมแล้วก็อื่นๆนะครับเยอะนะครับ โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อขายก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ โครงการพักผ่อน แบบปันส่วนเวลานะครับและให้เช่าศูนย์การค้านะครับอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจบันเทิงและธุรกิจจัดจำหน่ายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มีธุรกิจที่หลากหลายประเภทนะครับ อันนี้ก็ ในเรื่องของผู้ถือหุ้นนี่ก็มีหลากหลายละนะครับ Minor Holding เนี่ยก็ไทยจำกัดนี่ก็เป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ลำดับที่ 1 คือ 16% นะครับที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับอันนี้เราดูในเรื่องของ Fact Sheet เนี่ยเราจะดูเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะครับ สภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อันนี้ถ้าสภาพคล่องเนี่ยถ้า2เท่าขึ้นไปเนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ หุ้นมิ้นเนี่ยสภาพคล่องต่ำกว่า1นะครับ ถ้าเราเอา2เท่าเป็นเกณฑ์เนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ถ้าเป็นแบบแนวเชิงรุกก็เหลือสัก 1.5 เท่า ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปดูไส้ในว่ามันเป็นเจ้าหนี้การค้าเยอะไหมหรือว่าเป็นหนี้เสียเยอะนะครับหนี้ดีมีไหมนะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีเจ้าหนี้การค้าก็จะทำให้สภาพคล่องทางเงินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าหักลบออกไปก็ได้นะครับ แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อัตราส่วนหนี้สินนี่ถือว่า ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับก็คือ 2-3 เท่า 3 เท่านะคงที่นะครับถ้าแบบนี้เพื่อนๆก็เราไปดูรายละเอียดข้างบนหน่อยว่ามันมีเรื่องของเจ้าหนี้การค้าเยอะหรือไม่นะครับเราก็ขึ้นไปดูนะครับ อย่างเราดู รายละเอียดที่นำเสนอนะครับเราก็ดูว่า มี อะไรบ้างนะครับอย่างสินทรัพย์หมุนเวียนตรงนี้ใช่ไหมครับเราดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สินทรัพย์หมุนเวียนอันนี้เราจะดูสัดส่วนของ CR นะครับ Current Ratio ว่ามันมีเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของเจ้าหนี้การค้านะครับเจ้าหนี้การค้าเนี่ย 23,000 เห็นไหมครับ 23,000 ล้านนะครับเราก็จะเอาตัวนี้ไปลบออกจากหนี้สินหมุนเวียนนะครับแล้วเราก็เอามา หาอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินนะครับ นี่ นะครับมีทั้งหมด 27,000 70,000 กว่าล้านนะครับเราเอา 23,000 เนี่ย 23,792 ล้านไปลบออกนะครับมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 46,000 นะครับ 46,000 ก็พอดีเลยนะครับหมายความว่าCR นี่คือ1ต่อ 1 เมื่อกี้เราดูข้างล่างนะครับ 0.66 ใช่ไหมครับพอเราลบเจ้าหนี้การค้าออก 20,000 กว่าล้าน CR มันก็พอดีเลยนะครับหมายความว่า เหมือนกับคนที่มีรายได้เดือนชนเดือนนะแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยเราก็ปีชนปีนะครับปีชนปีปีชนปีอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับอย่างเจ้าหนี้การค้าของเขาก็อยู่ประมาณเนี้ยครับ 18,000 20,000 20,000 กว่านะครับแล้วก็เรื่องของหนี้สินรวมนะครับอันนี้ก็ ขยับเพิ่มขยับเพิ่มนะครับปีก่อนเขาเอาอยู่นะครับปีนี้ก็ ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับปี 66 แล้วก็ปี 67 นะครับ ก็หนี้สินเยอะขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้ก็เรื่องของ CR นะครับอัตราส่วนตรงนี้ก็เอาอยู่นะครับแล้วคราวนี้ในเรื่องของ DE นะครับอัตราส่วน หนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นถ้าเรา นะครับเอา 46,000 เราตีไว้ 47,000 ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ 46,000 47,000 เนี่ย เราก็เอาไปหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเราก็จะไปดูในเรื่องของงบการเงินข้างนอกบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ เราเอา 46,000 นะครับหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าอัตราส่วนทางการเงินมันเป็นยังไงนะครับ อย่างตรงนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นจะอยู่ที่ 83,000 ใช่ไหมครับนี่ 27,000 ที่เราเมื่อกี้ที่เราคำนวณมันได้ 2.9 นะครับหมายความว่าอัตราส่วนหนี้สินเนี่ยเยอะเหลือเกินอันนี้งบการเงินรวมนะครับเมื่อกี้เฉพาะกิจการ สรุปแล้วก็คือมันหนี้เยอะนะครับถึงเราจะลบออกไป 23,000 นะครับอัตราส่วนหนี้สินก็เกิน2เท่าอยู่ดีนะครับก็ถือว่าหนี้เยอะนะครับในเรื่องของหนี้สินแล้วก็อัตราส่วนสภาพคล่องของ มิ้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วคราวนี้ทุนที่ออกชำระแล้วเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ 5,182 เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาปีละนิดปีละหน่อยปีละนิดปีละหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ถ้าพูดถึงการเพิ่มทุนนะครับรบกวนผู้ถือหุ้นอันนี้ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับมันจะมีเรื่องของ warrant แปลงสภาพนะครับตรงจุดนี้นะครับแปลงสภาพบ้างไม่แปลงบ้างนะครับแล้วแต่ถ้าราคาได้เปรียบก็ ทำให้เกิดการแปลงนะครับถ้าราคาหุ้นบนกระดานเนี่ย นะครับหรือบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันแพงกว่าราคาใช้สิทธิ์เนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์นะครับมันเลยเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยนะครับอาจจะมีเพิ่มเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับมิ้นเนี่ยนะครับเรื่องของการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นหรือว่า V1 นะครับถึง V9 นะครับถ้าตามหลักตรงนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของผู้บริหารนะครับไม่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของงบดุลถือว่ามีงบดุลที่อ่อนแอนะครับมีงบดุลที่อ่อนแอสรุปแล้ว งบดุลไม่แข็งแกร่งนะครับให้0คะแนนนะครับ คราวนี้ก็เขาก็เอาตัวรอดมาได้ทุกปีนะครับมันก็ถือว่าเขาก็ เก่งในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนแล้วถือว่าไม่ work นะครับไม่ work คราวนี้ในส่วนของรายได้นะครับรายได้เราดูว่ามันมีเพิ่มขึ้นทุกปีไหมนะครับรายได้โตขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ อันนี้คือรายได้นะครับยอดเยี่ยมมากนอกจากเสถียรแล้วก็คือเพิ่มด้วยนะครับ คราวนี้เรื่องของ รายได้โตแล้วมีกำไรสุทธิไหมนะครับ2ปีนะครับปี63 64อันนี้ช่วงวิกฤตโควิดนะครับ ช่วงวิกฤตโควิดก็ช่วง 2019 2020 อะไรแล้วแต่นะครับ มันก็ทำให้นะครับมิ้นเนี่ยขาดทุนนะครับ กำไรสุทธิก็ติดลบนะครับหาได้ 70,000 นะครับ ก็รายจ่ายเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงกว่านะครับติดลบไปนะครับเพิ่งมามีกำไรนะ3ปีท้ายนะครับ3ปีท้าย คราวนี้ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็คือพลิกฟื้นนะครับคราวนี้ก็ พอเราดูในเรื่องของ รายได้นะครับรายได้โตแต่กำไรสุทธิยัง ไม่ถึงขั้นว่าโตนะครับมันเป็นขั้นพลิกฟื้นนะครับเพราะอยู่มา36ปีมันก็มีโผล่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ถึงขั้นว่าเติบโตนะครับมันมี ทรงๆแล้วก็ เพิ่งมากระเตื้องนะครับปี65เนี่ยมีกำไรสุทธิต่อหุ้น54สตางค์ปีต่อมาเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้ก็6เดือนแรกก็55ก็ จะเพิ่มขึ้นในรอบ3ปีเนี่ยพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับก็มองเป็นพลิกฟื้นก็แล้วกันนะครับพลิกสถานการณ์จากวิกฤตโควิดนะครับต่อมาเรามาดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารบ้างเมื่อกี้ไม่ผ่านเรื่องของ ธรรมาภิบาลเรื่องการออกหุ้นนะครับ หุ้นแปลงสภาพนะครับอย่างเช่นวอร์เรนอะไรเงี้ย เรื่องของ ROE นะครับควรจะ 8% ขึ้นไปดีมาตรฐานนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่า ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน2ปีนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน การรับมือกับวิกฤตเนี่ยยังอาจจะไม่ดีพอนะครับเพราะว่าประสบการณ์อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา36ปีถ้าติดลบเยอะเกินไปก็แสดงว่าการรับมือกับสถานการณ์พิเศษเนี่ยหรือว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ เพราะมันมีรายจ่ายคงที่รายจ่ายแปรผกผันแล้วแต่นะครับ ตรงนี้ดีขึ้นนะครับ6 7 แล้วก็8กว่านะครับ ROE นี่ก็ดีเริ่มดีมาตรฐานนะครับพลิกสถานการณ์นะครับ แล้วคราวนี้เรื่องของน้ำใจของผู้บริหารเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามีขาดทุนเนี่ยเราไม่ว่าแต่ว่าจะต้องไม่ขาดจ่ายปันผลแม้แต่ปีเดียวนะครับโดยที่ปันผลจากกำไรสุทธินะครับ5ปีล่าสุดเนี่ยนะครับหายไป3ปีเลยนะครับการจ่ายปันผล แล้วจ่ายปันผลน้อยมากๆนะครับอยู่ที่ระดับต่ำ 1% นะครับต่ำ 2% นะครับไม่ถึง 5% ฉะนั้นเกณฑ์เรื่องของความมีน้ำใจตรงจุดนี้ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน พูดง่ายๆคืองบดุลอ่อนแอนะครับผู้บริหารเรื่องของความรู้ความสามารถ เรื่องของที่จะสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนั้นไม่ผ่าน แต่อาจจะสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับตัวเองและพรรคพวกแล้วก็กลุ่ม ได้ดีเยี่ยมก็เป็นได้นะครับ ส่วนผล จากการที่เราวิเคราะห์ผู้บริหารก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของเงินปันผลนะครับต่อมาเราจะประเมินเรื่องของราคานะครับราคาเราก็ดู3ตัวเนี่ยนะครับถ้าเรื่องของปันผลนี่ก็แพงนะครับ ในส่วนของ PBV นะครับ PBV ถ้าตัวเนี้ยนะครับ ถ้า ต่ำกว่า 1.2 1 ต่ำกว่า1เราค่อยมาพิจารณาก็ได้นะครับเราค่อยมาพิจารณาก็ได้โดยที่เพื่อนๆจะเห็นว่าณราคา29บาทใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสต่ำกว่า1ไหมนะครับก็ในช่วงวิกฤตนั่นแหละอย่างผมให้ดูเรื่องของกราฟทางเทคนิคก็ได้นะครับกราฟทางเทคนิคเนี่ยเมื่อวิกฤตโควิดมาใช่ไหมครับปี19แล้วก็ปี2020เนี่ยนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยลงไปต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ13บาทนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คืออยู่ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าปี โควิด -19 นะครับปี2019เนี่ยปี2020เนี่ยอยู่ที่16บาทและ13บาทนะครับ อันนี้ก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลดต่ำลงไปจากตรงนี้อย่างสมมติว่าปัจจุบัน29บาทใช่ไหมครับ29บาทมัน PV อยู่ที่ 1.9 นะครับแต่ถ้าเราหาร2สมมติว่า14นะครับ14มันก็จะอยู่ประมาณ1หรือต่ำกว่า1ก็เป็นไปได้นะครับในช่วงที่ราคาลงไปต่ำกว่า10บาทเนี่ยนะครับ PBV อ่ะมันก็ มีโอกาสที่จะต่ำกว่า1ถ้าเช่นนั้นแล้วเพื่อนๆถ้า 1.2 เนี่ยหรือ 1.5 อย่างเงี้ย 1.5 เพื่อนๆอาจจะพิจารณาอย่างนี้นะครับเรื่องปันผลไม่ผ่านเรื่องของ PBV ยังแพงอยู่นะครับเรื่องของ PE นะครับ3ปีเฉลี่ยไม่เกิน15เท่า เฉพาะปีเดียวนี้ก็207ละอันนี้ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของ PV 3ปีPE 3ปีนี้ ถ้าต่ำกว่า15เนี่ยเราพิจารณานะครับอันนี้เกิน15เท่าอันนี้ก็แพงนะครับสรุปแล้วทั้ง3ประเด็นเนี้ยเรื่องของราคาเนี่ยยังแพงอยู่นะครับ ถ้าเป็นการสรุปลงในพอร์ตลงทุนนะครับ หุ้นมิ้นเนี่ยไม่เหมาะกับพอร์ตเกษียณรวย เพราะว่า มันมีเรื่องของการออก warrant นะครับ แล้วก็เรื่องงบการเงินไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องการจ่ายปันผลทุกปีนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า 5% นะฉะนั้นไม่เหมาะกับพอร์ตเกษียณรวยอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ 2 พอร์ตก็คือพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ อย่างลงไป 13 บาทนี่คือจัดหนักเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ราคาขึ้นมา 26 นะครับนักลงทุนก็ได้ 100% ละนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เหมาะกับพอร์ตเก็งกำไรไหมนะครับ พอร์ตเก็งกำไร ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่ว่าใครเห็น story ตรงไหนก็อาจจะ ลงมือได้นะครับ แต่แนะนำว่าพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกต้องรอให้ PBV เนี่ยต่ำกว่า 1 อย่างเงี้ยหรือต่ำกว่า 1.2 แต่ถ้าจะเอาไว้ดูแบบ 1 หุ้นอย่างเงี้ยก็ซื้อเศษหุ้นก็ได้ตอนที่ลงไป 1.5 นะครับ เราเอาไว้ในเรื่องของเฝ้าดูอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าอะไรพวกหุ้นที่มันมี Market Cap ใหญ่ๆเนี่ยระดับเป็นแสนล้านเนี่ยเวลาการฟื้นตัวเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างลงไป 13 บาทนะครับ อย่างปีเห็นไหมครับ 62 63 เนี่ยช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยในปีเดียวกันเนี่ยมันลงไป 13 เนี่ยแล้วมันขึ้นมา 25 อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีปลายปีต้นปีอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็เพื่อนๆถ้าเห็นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นวิกฤต ไปสู่โอกาสนะครับ ก็คือเราเป็นนักลงทุนสวนกระแสนะครับ คนอื่นกลัวนะครับ เรากล้าอย่างเงี้ยนะครับ ลงทุนในช่วงที่มัน เกิดผลประกอบการไม่ดิบไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราต้องมองให้ขาดนะครับ อันนี้ก็ ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาดูว่าเอ๊ะหุ้นมิ้นเนี่ยเราควรที่จะ ลงทุนหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับ อย่างเพื่อนๆดูนะครับ อย่างนี้เขาบอกว่า มิ้น นะ V9 ก็คือ Warrant Series 9 นะครับ มันเป็น Money Game นะครับ ที่พร้อมกินคนโลภอย่างเงี้ยนะครับ ก็ 10 มกราคม67 ราคามิ้น ซีรีส์9เนี่ยนะครับ อย่าง 25 ธันวาคม66 อยู่ที่ 16 สตางค์ 3 วันเนี่ยนะขึ้นไป 81 สตางค์นะครับ 406% เนี่ยคนที่ไหนถนัดที่จะเทรดนะครับ ที่จะลงทุนใน Warrant เนี่ยก็สามารถเทรดบนกระดานเทรดได้เลยนะครับ ใช้โปรแกรมสตรีมมิ่งหรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็งกำไรไปเลยนะครับ เพราะว่าเน้นกินส่วนต่างอย่างเดียวไม่เน้นปันผลอย่างเงี้ย อย่างพวก warrant อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเทรดเหมือนกับหุ้นปกติได้กองทุนรวมปกติได้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับว่า ตามหน้าสื่อต่างๆ ก็จะมีเรื่องของ The Money Game ของ MINT อย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้ว หุ้นประเภทนี้มันจึงไม่เหมาะกับพอร์ตเกษียณรวย เหมาะกับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุก แล้วก็เหมาะกับพอร์ตเก็งกำไรนะครับ อย่างเอาวอร์เรนไปเก็งกำไรเนี่ยเราก็เอาหุ้นแม่ ตัด V1 V9 ออกไปนะครับ มันหมดอายุแล้วนะครับ ก็เหลือ มินอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ลองเพื่อนๆก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ ลองพิจารณาว่ามันจะมีจังหวะในการที่จะเข้าสู่การลงทุน หรือการเก็งกำไรได้ไหมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีสุขภาพยอดเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับ